สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า น้องวาเลนไทน์เดินมารับพ่อพลเลย พ่อพลมารับค่ำมืดเลยนะคะ เดินตามตูดเลย เดินตามตูดพ่อเลยนะคะ น้องวาเลนไทน์เดินตามตูดพ่อเลยนะ เหรอ โอ้โห แม่ดาวรุ่ง เอ้าวันนี้ วันนี้ดีจังเลย อ่า ไม่เล่นโคลน <laughs> ฮะ ทำไมถึงไม่เล่นโคลนวันนี้ ขนาดอยู่ใกล้ๆโคลนนะนี่ ไม่พาลูกเล่น สงสัยไม่ร้อน วาเลนไทน์ครับ พ่อพลมารับกลับบ้านแล้วนะ โอ้ย โอ้ย ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันไม่เล่นโคลนนะคะ แต่สภาพจะย่ำโคลนไปมาแถวนี้ <laughs> ดูสิคะ สภาพย่ำโคลนแถวนี้ แม่ดาวรุ่งจะชอบถอนต้นยีราฟกินค่ะ จะชอบกินราก ชอบกินรากยีราฟค่ะ ต้นยีราฟดูสิคะ จะถอนกินราก หลักฐานค่ะ หลักฐาน <laughs> หลักฐานแม่และลูก หลักฐานแม่และลูกใช่ไหมเดี๋ยวโอมบ่บังโอมหนึ่งได้บ่ ไปไปไปมามา เอ้า แม่งโทรศัพท์ท้ายมันบานเลยวัง
โมโหดีจริง
อ๋อได้อยู่
ชาวบ้านไหนนี่
ตัวขนาด
ชาวบ้านเตรียมทายจะไหนโอ้ย
บาน จะไปไหนทางนู้นมากลับบ้านเราค่ำแล้ววาเลนไทน์ ค่ำแล้วมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อกลับบ้านเราเด้อ ค่ำแล้วเด้อ เดินนำหน้าแม่เลยจ้า
ว่าจะได้ตามเมื่อกี้มัน
อยากกลับบ้านแรง แม่เดินเร็วๆนะผมอยากกลับบ้านแล้ว ผมอยากกลับบ้านแล้วครับ มีการหยุดหยุดรอแม่ <laughs> หยุดรอแม่ ไม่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 สนใจพ่อพลเลยนะวันนี้วันนี้สนใจ เดินกลับบ้านอย่างเดียวเลย มาเร็วค่ำมืดแล้วเร็ว ค่ำมืดกันแล้ว
เอานี่เอา
หนูไม่รอแม่เลยเหรอ วาเลนไทน์หนูไม่นอไม่รอแม่ใช่ไหมลูก
อย่าเล่น
ผลสุดท้ายค่ะ กลับไปหาแม่ <laughs> ผลสุดท้ายกลับไปหาแม่ กินอะไรครับ โอ้ดึงรากไม้กินค่ะ โอ้โห อร่อย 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 อร่อย
เพิ่มพลังอึ๊บ เอ้า
บองเนียงไทยเนอะบองกระดาษโจโน พี่ก็เคยอยู่เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ เดินนำหน้าแม่แล้วค่ะ ด่าหมดเลย อ้าว จะไปเล่นทรายอยู่เหรอ แวะก่อนค่ะ ขอแวะก่อน ขอแวะเล่นทรายตรงนี้ก่อนนะครับ แม่ครับ เอาแม่ผมไปแล้ว แม่ผมไปแล้ว ผมตามแม่ก่อน